นครนายก พระลูกศิษย์ใจบุญถวายโลงศพให้กับวัดที่เผาศพโควิด พระกับลูกศิษย์ใจบุญนำโลงศพขึ้นรถสไลด์ถวายให้กับวัดในจังหวัดนครนายกที่เผาศพโควิดและศพไร้ญาติ ที่จังหวัดนครนายกผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีรถบรรทุกหกล้อหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งศูนย์หกสองเก้า ปทุมธานีด้านข้างรถเขียนว่าเสียยาสไลด์ออนซึ่งเป็นรถสไลด์บรรทุกโลงศพมาเต็มคันรถขับเข้ามาที่บริเวณวัดต่างๆของจังหวัดนครนายก โดยบนรถได้มีพระอธิการทวีทรัพย์เจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง สิบสาม นั่งมาด้วยพร้อมกับบรรดาลูกศิษย์ที่ติดตามมาจากการสอบถามคนขับรถสไลด์ชื่อนายวิทยาแตงอ่อนอายุ สี่สิบสี่ ปีและเล่าให้ฟังว่า ตนและเพื่อนๆอยากจะทำบุญให้กับตัวเองเลยนั่งคิดอยู่นานว่าจะทำบุญอะไรกันดีเลยนึกว่าทำบุญถวายโลงศพจะดีฝ่าก็เลยปรึกษากับพระอาจารย์ทวีทรัพย์ที่เป็นพระอาจารย์ของพวกตนว่าจะไปทำที่ไหนดีพระอาจารย์จึงตัดสินใจมาที่จังหวัดนครนายกและได้ประสานติดต่อนางสาวจันทร์คำดวงและนางสิรินันท์ลมงามเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายกว่าที่วัดไหนมีการเผาศพโควิดหรือศพไม่มีญาติฟรีอาตมาและลูกศิษย์ก็จะนำมาถวายให้กับวัดนั้นๆ พระอธิการทวีทรัพย์ยังได้กล่าวอีกว่าการนำโลงศพมาถวายในครั้งนี้มีพระครูวิธานวรานุกูลหรืออาจารย์อ้วนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลำกระดานร่วมบริจาคโลงศพด้วยและอาตมาและลูกศิษย์ก็คิดว่าจะทำบุญถวายโลงศพให้กับผู้ป่วยที่เสียชีวิต จากโควิดและศพที่ไม่มีญาติจึงได้พาลูกศิษย์เดินทางมาที่จังหวัดนครนายกโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธศาสนานำพาและมามอบถวายโลงศพให้กับวัดต่างๆจำนวน ยี่สิบสี่ โลงโดยแบ่งให้วัดละหกโลงได้แก่วัดโพนายกวัดส้มป่อยวัดโพปากพลีและวัดดงละครเพื่อให้วัดที่เผาศพโควิดและศพไม่มีญาติได้นำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป ทางด้านนายวิทยาคนขับรถลูกศิษย์พระอาจารย์ทวีทรัพย์ได้เล่าให้ฟังว่ารู้สึกดีใจที่ได้ทำบุญในครั้งนี้เลยชวนแฟนและเพื่อนๆมาร่วมทำบุญบริจาคโลงศพให้กับวัดและก็ช่วยกันขนหีบศพกันเองโดยมีพระอาจารย์ช่วยยกโลงศพโดยไม่ต้องให้ใครช่วยแม้แต่เรื่องค่าขนส่งเพราะพวกตนเชื่อว่าหากทำแบบนี้แล้วจะได้บุญแบบสุดๆ
วันนี้นะครับตั้งใจมาทำบุญครับพอดี
อื
อ่าได้ร่วมกับพระอธิการทวีทรัพย์นะครับ อ่าได้นำโลงศพมา
ครับ
มาทำบุญแจกตามวัดนะครับ ทางเขตนครนายกนะครับจำนวนยี่สิบสี่โลงครับยี่สิบสี่โลงก็
อืม
แจกถวายถวายให้ท่านพระประจำวัดวัดละวัดละหกโลงครับสี่วัดนะครับสี่วัดด้วยกันครับ
ครับ ครับ ในการขนโลงศพครั้งเนี้ยมีการมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
อ๋อไม่มีนะครับ ตั้งใจตั้งใจทำบุญ เป็นกุศลเลยครับ ตั้งใจแบบ ไม่รู้จะตั้งใจทำบุญนะครับ วันนี้มันเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับก็เลยอยากอยากจะทำบุญนะครับ
อืม
ก็เลยนำโลงมาถวายในเขตท้องที่แถวจังหวัดนครนายกเนี่ยครับครับผม ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ ตั้งใจทำบุญเลยครับครับพอดีร่วมด้วยกับ ผมเป็นอ่า ลูกศิษย์ท่านพระอธิการทวีทรัพย์ครับ
นิวส์ยี่สิบสี่
วัด
สมบัติเนินใหม่
นิเทศนะครับคลองสิบสามลำลูกกาเราเนี่ยครับ
รัชนนท์เนินใหม่ ภาพข่าว
ก็คือได้รู้จักกันเป็นลูกศิษย์กันรู้จักไมตรีกันดีเลยครับ
นิราชทิพย์ศรีรายงาน